สวัสดีค่ะ แนว เหล็กเหล็กที่กั้นทางรถไฟขึ้นแล้ว ไม่แน่ใจว่า ทางทางรถไฟเขาแก้ไขหรือว่าไฟฟ้ามา ไฟฟ้ามาพอดี ไฟฟ้ามาพอดีเหล็กก็ขึ้น ตอนนี้ก็ ทุ่มกว่าเนาะเราก็ยืนอยู่ตรงนี้โบกรถตั้งหลายคัน ด้วยความรู้สึกว่าเราก็เป็นห่วงเนาะถ้ามอเตอร์ไซค์มาก็เสยเต็มๆอ่ะเพราะว่ามันอยู่แนวระดับหน้าผาก หน้าอกประมาณพอดีเลย ถ้าคนพื้นที่ ก็จะไม่รู้เนาะเขาก็จะรู้แต่ว่า บ่ายสองโมงสี่สิบห้าสี่สิบนาทีรถไฟก็จะไปแนวกั้นก็จะไม่ลงอีกเลย นอกจากห้าโมงเย็น ห้าโมงกว่า รถกลับมาจากกรุงเทพเข้าอรัญเนาะอีกครั้งหนึ่ง เออก็ไม่เป็นไรด้วยความห่วงใยเนาะเราก็ช่วยอะไรได้ไม่เยอะแต่ว่าเราก็คอยบอกมอเตอร์ไซค์กับรถยนต์ต่างๆ เราก็กลัวความเป็นอุบัติเหตุเนาะแต่ที่รู้ๆเราอ่ะก็ยางรถไฟ ยางมอเตอร์ไซค์เราก็รั่วแต่ว่าเราก็จะเข้าบ้านแล้วแหละขอบคุณค่ะ เดินทางปลอดภัยเด้อบุ๋มเด้อ